สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครัวอีสานกับลูกชายสิมาโละอันเบี้ยบักเขือเทศนะคะพี่น้อง อันนี้คือคือรุ่นแรกนะคะ ที่เป็นหน่วยน้อยๆแบบสีเหลืองสีแดงนะคะ อันนี้ลูกชายมารอแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมเก็บขยะนะคะ อันดับแรกนะคะครัวอีสานก็จะขนออกมาจาก greenhouse ก่อนนะคะ แล้วก็จะเอามาตัดแบบนี้เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิมารอให้มันอันอันอันแห้งเกินไปนี่ก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าครัวอีสานต้องเก็บไว้แล้วค่ะ เพราะว่ามันแห้งแล้วเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้ามันมีลูกแบบว่าลูกเขียวๆลูกแดงๆที่มันกินได้เฮาก็สิเก็บไว้ค่ะพี่น้อง แต่ครัวอีสานจะมาตัดลงให้หมดเลยค่ะ ตัดเสร็จแล้วลูกชายก็สิเอาลงขยะค่ะ แล้วก็โอเคนะคะเฮากลับมาเบิ่งกันเลยค่ะครัวอีสานจะตัดให้มันได้แบบนี้นะคะ ทุกกระถางเลยมีอยู่หกเจ็ดกระถางนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะเฮามาเก็บนำกันเลยค่ะ แต่ครัวอีสานก็ให้ลูกชายทยอยขนเข้าไปไว้ในอันข้างๆ greenhouse ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ายังไม่มีที่ไว้เนาะเดี๋ยวเอาไปไว้ใน shed ช่วงหน้าหนาวนะคะ พี่น้องค่ะ แล้วครัวอีสานก็จะมาให้ลูกชายมาดึงกระถางอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะฝั่งนี้มันกระถางหนักค่ะพี่น้องครัวอีสานก็ดึงไม่ไหวเนาะก็ให้ลูกชายมาดึงซอยค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้น่ะ มันหล่นค่ะมันอันทั้งฝนตกทั้งฝนลงเนาะค่ะเนาะมันก็หล่นลงพื้นลงหยังแต่ว่ามีลูกที่ว่ายังกินได้อยู่ค่ะพี่น้องครัวอีสานก็จะให้ลูกชายเล็มเก็บนะคะ บอกว่าถ้ามันไม่ได้ก็เอาทิ้งไปเลยลูก แต่ว่าให้ลูกชายเอาขยะไปทิ้งค่ะเรื่อยๆค่ะพี่น้องครัวอีสานก็ดึงออกมาได้ที่เท่าที่ดึงค่ะ เพราะว่าบ่อยากปล่อยไว้โดนกว่านี้ค่ะ เพราะว่าถ้าฝนตกฝนลงมันก็สิกินบ่ได้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มันก็สิเน่าเนาะค่ะเนาะเฮาก็ดึงออกมาทำความสะอาดกระถางแล้วก็ทำความสะอาดพื้นไปด้วยค่ะ พี่น้องอันนี้ก็คือจะเอามาเล็มค่ะ กินได้หมดเลยนะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นมีสีแดงสีเขียวนะคะ สีส้มเก็บเอาไปหมดเลยค่ะ เพราะว่าครัวอีสานจะเอามาใส่ตำบักหุ่งคือเก่าค่ะ อันสีเขียวๆบักเล่นเขียวๆนั่นแฮ่งแซ่บค่ะพี่น้องค่ะใส่หลายๆยิ่งแซ่บค่ะครัวอีสานก็ให้ลูกชายเก็บไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าก็เบิ่งนำนางอยู่กะเช็คนำนางอยู่คันห่าเก็บบ่หมดแม่ก็มาเล็มทีหลังค่ะพี่น้องค่ะ แล้วนางก็เอากิ่งอันนี้ไปถิ่มคือเก่าค่ะพี่น้อง เบิ่งสังเกตที่หล่นหล่นบนพื้นค่ะพี่น้องหล่นเยอะอยู่นะคะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าครัวอีสานก็บ่ได้เก็บเอาเบิดค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้ามันหล่นแล้วมันก็จะเน่าเนาะค่ะเนาะมันเน่าอยู่บนพื้น แต่ว่าอยู่เทิงต้นครัวอีสานเก็บเอาหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันยังสดอยู่มันยังเขียว เราเอาไปแช่ตู้เย็นได้ก็ดนอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสงสัยจะเป็นกระถางสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องครัวอีสานก็จะตัดลงไปแบบนี้ค่ะ ก็ได้เต็มถุงเลยค่ะบาดที่นี่ครัวอีสานให้ลูกชายจะมาโละบักพริกทั้งนอกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นลูกพริกลูกใหญ่ค่ะ ลูก super hot นะคะ ให้นางเก็บอีกแล้วค่ะ เอาไปตำป่นเนาะค่ะเนาะพี่น้องคือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะบัดทีนี้ครัวอีสานก็จะเก็บช่วยนางนะคะ เพราะว่าบอกให้นางใส่ถุงมือ อันนี้ก็คือเป็นพริกที่ครัวอีสานเก็บไปรุ่นแรกค่ะ ยังไม่หมดนะคะ อันนี้รอให้เขาแดงนะคะ พี่น้องค่ะ นางก็ใส่ถุงมือแล้วค่ะ บอกให้ใส่ถุงมือนางก็ใส่ค่ะ เพราะว่ามันจะไปสีตานะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าตัวเองนี่ก็ยังยังยังบ่มีอาการที่สิว่าไปเก็บบักพริกแล้วสิมาสีตานะคะ แต่ว่าลูกชายนี่ย่านเขาไปสีตาค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือสภาพที่ต้องกวาดนะคะ มันหล่นค่ะ พี่น้องเบิ่งสภาพที่ต้องกวาดข้างๆนางก็จัดการกวาดเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ก็ไม่รอช้า แล้วก็นี่ก็คือผลงานที่ได้ในวันนี้ค่ะ โละบักพริกใหญ่ค่ะ แต่ว่าครัวอีสานมีข้างในเยอะอยู่นะคะ ข้างในกรีนเฮาส์นะคะ ยังมีบักพริกบักเขือเทศ บักแตงนะคะ พี่น้องค่ะ ยังไม่หมดค่ะ